สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ ร้านจันทร์เซอร์วิสนะคะ เจอกันทุกวันค่ะ ไลฟ์สดทุกวัน นะคะ ช่างจันวันนี้ติดธุระเนาะเลยไลฟ์สดแทน เดี๋ยวไลฟ์กับช่างอาทิตย์ค่ะ งานวันธรรมดาเนาะจันทร์ถึงศุกร์งานก็จะเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่นลูกค้ามาใช้บริการได้เลยที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะคะ ตั้งศูนย์คิวก็ไม่เยอะนะคะ งานก็โล่งๆแบบนี้เลย นะคะ เข้ามาใช้บริการได้วันธรรมดานะคะ ไม่ต้องห่วงว่ารอนานยกเว้นงานซ่อมหรืองานช่วงล่าง อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางตั้งศูนย์มาได้เลยค่ะ คิวโล่งๆเลยนะคะ วันธรรมดา นี่ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวอีก เป็น คือจะบอกว่าเป็นตัว ที่ทางร้านอยากนำเสนอออกบ่อยที่สุดและมีเยอะมากลดแล้วลดอีกกระหน่ำ summer sale ไม่รู้จะเซลยังไงแล้วนะคะ เป็นล้อตัวนี้เลยนะคะ Highlander ใส่ได้ทุกรุ่นขับ 2 ทางร้านบริการให้ครบนะคะ ถอดใส่กลึงน็อตล้อแผ่นมีเนียมแผ่นครบ จบที่เดียวเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ All New นะคะ เป็นขอบ 17 พร้อมยาง Dunlop นะคะ2 6 255 6 5 17 นะคะ ยางตัวนี้นะคะใส่แทนมิซูได้มิซูตอนนี้ยางน้อยมาก ยางมิซูไททันเขาจะเป็น 245 6 5 17 ใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ยางเปล่า Dunlop เหลือแค่ 13,000 บาทนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นยกชุดล้อดีแม็กล้อเก่าล้อเดิม ไม่ว่าท่านจะเป็น 16 17 นะคะล้อเก่าล้อเดิมมา turn แลกซื้อในราคา ช่างจันแจ้งมาแว่วๆว่าถูกจนแบบไม่มีกำไรแล้วนะคะหาก turn ล้อเก่าเพิ่มอยู่ที่ 12,999 บาท 12,999 บาทล้อเก่าล้อเดิมนะคะนำมาแลกซื้อ turn เพิ่มจบในราคานี้เลยนะคะ ยาง Bridgestone ก็มีค่ะ Bridgestone นะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ โปรโมชั่นล้อเก่าล้อเดิม turn กรณีเป็นยาง Bridgestone ลูกค้าจะเพิ่มอยู่ที่ 16,000 บาท ถ้าเป็น Dunlop จาก 15,000 ก็ลดแล้ว 14,000 ก็ลดแล้ว 13,000 ก็ลดแล้วเซลล์เหลือ 12,999 บาท กับชุดนี้เลยค่ะ All New ยกชุดขอบ 17 นะคะ turn ล้อเก่า เอาล้อเก่ามาแลกซื้อนะ เป็นยางปลายปี 21 นะคะ นี่ยางปลายปี 21 ค่ะ ลูกค้ามาเลือกเอาเลยมีหลายชุดนะคะ ยางก็สวยนะคะ มีตุ่มมีสียางเพิ่งลงสดๆทุกวัน นะคะ เกียร์จานรับค่ะลูกค้าคู่ละ800 บาทนะคะเกียร์จาน Bridgestone ก็มี All New 18 มีค่ะ วันนี้18ออกหลายชุดมากเลยยางเปล่า265 60 18นี่นิสสันนอร่านะคะลูกค้าในก็มาเปลี่ยนยางเปล่าอย่างเดียวเนาะยางป้ายแดง265 60 18ใหม่มากๆเลยนะคะ4เส้นอยู่ที่ 19,000 บาทพร้อมติดตั้งเลยค่ะ พร้อมติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็มาดูล้อออฟโรดแนวใหม่ที่เข้ามาเนาะ ก็จะมีดอกไม้ขอบ20นะคะตอนนี้กำลังห่วงอยู่จัดใส่ Fortuner หล่อๆค่ะ Fortuner นะคะ เดิมมาเป็นขอบ17นะคะยกชุดยางดีเซนติกนะคะบวกด้วยแม็กลายดอกไม้ Oasis นะคะ สวยๆเลยยางมีประกันให้เรียบร้อยนะคะตำแตกกระแทกบวมเราสามารถเคลมฟรีได้เลยนะคะมาที่จันทร์เซอร์วิสเลย เรายางในตัวเขามีประกันอยู่ในตัวเรียบร้อยหรือไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้ค่อนข้างหายากเป็นคอสมิกตัวใหม่ นี่เลย คอสมิกขอบ16นะคะ ของแท้หายากเป็นลายก้านบิด ตัวนี้เราก็เข้าค่ะ คุณสราวุธถามอะไรนะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ มียางคอนติบักขับ235 65 16คอนติไม่ได้เก็บเลยค่ะลูกค้า เบอร์นี้ไม่ได้เก็บเลยนะคะไม่ได้เก็บเลย แล้วก็มีทั้งโปรคอสมิกพร้อมยางคอสมิกในตัวนะคะตัวนี้มีแค่ชุดเดียวโปรอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะ แล้วก็มีใส่ประกอบพร้อมยางฮันคุกก็มี นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดู Fortuner กันว่าจะหล่อแค่ไหน เพราะตอนนี้255 70 15ไม่ทำค่ะลูกค้าเรามีเป็นยาง เป็นยางแม็กซิสค่ะ มีเป็นยางแม็กซิสแทนนะคะ โอตอนนี้ไม่ทำไซส์นี้ค่ะ คันนี้ก็เปลี่ยนยางป้ายแดง ยางป้ายแดง265 60 18นะคะใหม่มากๆเลย นี่สวยแบบนี้เลยนะคะสีเส้นอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะไม่ว่าจะใส่รถที่เป็นพวก SUV รถกระบะท่านใดใส่ยางขอบ 18 อยู่นะคะราคานี้ไม่แพงเลย265 60 18 Bridgestone สี่เส้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะพร้อมติดตั้ง แล้วก็เป็นตัวนี้นี่ All New ที่ลูกค้าถามเรื่องยาง Bridgestone All New ขอบ 17 นะคะ เมื่อกี้ยาง Dunlop เพิ่มอยู่ที่ 12,999 บาท แต่ถ้าเป็นตัว Bridgestone แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ กับแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้านำล้อเก่าล้อเดิมมา turn นะคะ จะเพิ่มอยู่แค่ 16,000 บาท 16,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีตัวยางเปล่าตัวนี้นะคะ ตอนนี้มียางเปล่าอยู่ประมาณ 2-3 ชุดนะคะ เป็นยาง215 50 215 50 17 นะคะ ชัดไหมคะ เป็น Bridgestone Turanza นะคะ ER 33เป็นยางปี 21 นะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ สีเสื้อนี้โปรโมชั่นไปเลย 13,000 บาท ปกติขายอยู่ 15,000 บาทนะคะ โปรโมชั่น4เส้นนะคะ มีแค่ 2 ชุดเท่านั้น อยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นนะคะ 215 50 ขอบ 17 นะคะ Turanza ค่ะ Bridgestone Turanza แล้วถ้ารถลูกค้าถามว่า All New เป็นตัวเตี้ยใส่ได้ไหม ถ้าเป็นตัวเตี้ยทางร้านแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นขอบ 17 เหมือนกัน แต่เราแค่เปลี่ยนไซส์ยางนะคะ จาก 255 เป็น 225 แทนนะคะ 70 17 ใส่ได้เลยสำหรับตัวเตี้ยนะคะ รถท่านใดใส่เป็นรถตัวเตี้ยอยู่ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้พร้อมยางจะอยู่ที่ 14,000 บาท ยางป้ายแดงดันลอปนะคะ พร้อมของแถมอุปกรณ์ครบจบให้เรียบร้อยสำหรับรถตัวเตี้ยนะคะ ขอบ 17 ก็ใส่ได้แต่เปลี่ยนไซส์เป็น 225 70 ขอบ 17 นะคะ นี่เลย 245 70 16 มียางใหม่โอตานิกับยางใหม่ของ Bridgestone ค่ะ 195 55 15 คุณ เต้เต้นะคะ มีทั้งยางไทยยางจีนยางไทยถูกมาก นะคะสี่เส้น สี่เส้น 5,200 บาทค่ะคุณเต้เต้สี่เส้น 5,200 บาทสำหรับยางไทย มีประกันให้เรียบร้อย 195 55 15 นะ ถ้ายางจีนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทค่ะ มีเลยนะคะ เข้ามาใช้บริการได้เลย เราบริการถอดใส่ทวง ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะคะ 225 517 นะคะ ตัวนี้มีแต่ยางใหม่ของโอตานิค่ะ ยางใหม่โอตานินะคะ อยู่สี่เส้น 8,200 บาท แม็กซิสเอทีแม็กซิส700 265 657 ทางร้านไม่ได้นำเข้ามาเลย ทางร้านถ้าเป็นเบอร์ 265 657 นะคะ จะมีแต่โอตานิค่ะจะพาดู ดูลายดอกยางก่อนนะคะว่าตอนนี้อัปเดตนิดนึงว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วตอนแรกคือหมดสต็อกไปสักพักหนึ่ง265 65 17เราก็ยังหนาแน่นอยู่นะคะกับตัว SA 3000 ตัวนี้สีเส้นอยู่ที่ 12,800 บาทค่ะสีเส้นพร้อมติดตั้ง 12,800 บาทนะคะสำหรับ ตัว SA 3000 ค่ะปี 21 นะคะแล้วก็อัปเดต SA 1000หน่อยค่ะเพิ่งเข้าเนาะตัวนี้อยู่ที่ 12,200 บาทสำหรับ265 65 17นะคะ 12,200 บาทถ้าเป็น SA 3000 12,800 บาทค่ะ แล้วก็มีลายซิ่งนะคะลายซิ่งตัวนี้ลูกค้า265 65 17นี่เลยนะคะถ้าเป็นลายซิ่งตัวนี้จะอยู่ที่ 12,800 บาทเช่นกันค่ะ 12,800 บาทเช่นกันนะคะสำหรับลายซิ่งของ265 65 17นะคะ แม็กใหม่ลงเยอะมากเลยนะคะลูกค้าท่านใดหาล้อตัวไหนไม่เจอหรือทางร้านยังไม่ได้รีวิวตัวไหนนะคะทักเข้ามาถามที่ Facebook ได้เลยจันทร์เซอร์วิสยางป้ายแดงนะคะ นี่ให้พาดู ล้อใหม่ ออฟโรด265 65 17 Bridgestone ป้ายแดงมีค่ะ นี่เลย ออฟโรดลายใหม่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็น งาน ทั่วไปนะคะหรืองานแท้ยางไทยยางจีนเรามีหมดนะคะมีประกันให้เรียบร้อยทุกตัวลูกค้าทำ265 65 17 Bridgestone มีนะคะเป็นยาง ปี 21 นะคะ265 65 17ตัวนี้ยางเปล่า4เส้นนะคะจะอยู่ที่ 16,000 บาทนะคะพร้อมติดตั้ง ให้เรียบร้อยเลยนะคะมีสับล้อถงล้อฟรีตามระยะด้วยนะคะพอตอนนี้265 60 18ถ้าเป็นลาย SA 1000นะคะดอกละเอียดจะอยู่ที่ 13,600 บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นล้อ MU-X นะคะล้อ MU-X เมื่อวานเนาะออกเยอะมาก ออกกรณีใส่โตโยต้านะคะ ล้อสวยๆ MU-X ใส่โตโยต้าได้นะคะทางร้านบริการให้เรียบร้อย ถ้าอยากดูรีวิวเราถ่ายไว้แล้วนะคะที่ Facebook จันทร์เซอร์วิสยางป้ายแดง ลูกค้าทักมาดูหรือว่าทักมาถามได้เลยว่าเท่าไหร่นะคะตอนนี้เหลือป้ายแดงปี 21 26,500 บาท ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น มือสองเราก็มีนะคะป้ายแดงเราก็มีแล้วก็มีตัว Legender นะคะตัวนี้เราไม่ค่อยได้ให้ลูกค้าได้ดูเลยเพราะของมีไม่เยอะเนาะ Legender ขอบ20นะคะพร้อมยาง Dunlop 265 50 20ป้ายแดงๆสวยๆเลยนะคะตอนนี้มีด้วยกันอยู่3ชุดเท่านั้นนะคะ3ชุดเท่านั้น4ล้อนะคะแม็กพร้อมยางพร้อมบริการนะคะยังไม่รวม turn นะคะจะอยู่ที่ 28,000 บาทสำหรับล้อ Legender ขอบ20นะคะยังไม่รวม turn ค่ะ 28,000 บาทนะคะลูกค้านำล้อเก่าล้อเดิมมาแลกซื้อราคาก็ลดไปค่ะกับตัวน้องปาเจโร่ค่ะปาเจโร่ก็มีเข้าอยู่1ชุดนะคะเป็นปาเจโร่พร้อมยาง Bridgestone ปี21เช่นกันนะคะเป็นดำหน้าเงาเป็นยางปี21ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะมีสีมีตุ่มชุดนี้อยู่ที่ 29,000 บาทนะคะสำหรับล้อปาเจโร่ขอบ18ลูกค้าท่านใดนะคะหาของไม่เจอในเพจใน Facebook ยังไม่เห็นเลยว่าช่างจันไลฟ์สดไปหรือถามหาตัวไหนนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะที่เพจ Facebook จันทร์เซอร์วิสยางป้ายแดงนะคะ สำหรับตัว Fortuner นะคะก็สวยมากเลยยังไงเดี๋ยวเราลงนะคะเป็นรูปภาพนิ่งให้ดูใน Facebook นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ